สวัสดีครับพี่จ่าพาซ่อมครับมื้อนี้เฮาก็สิมีอาการครับเครื่องซักผ้า นะครับมื้อนี้เป็นเครื่องซักผ้า sumsung 2ถังนะครับ มื้อนี้เฮาก็สิมาเว้าอาการสู่ฟังครับ เครื่องซักผ้าตัวนี้มีอาการว่ามอเตอร์ปั่นแห้งครับ ได้เกิดอาการคราบสนิมและก็ไหม้ครับ เป็นหยังกันทีครับเนี่ย อาการมีว่าเนี่ยครับ ทางไกล เนี่ยครับ มันจะมีซีลนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าผู้ใดเพื่อนช่างนะครับ เปิดเบิ่งกันเนี่ยเป็นความรู้ไว้ นะครับซีลตัวนี้นะครับรั่วครับ นะมันก็จะเกิดอาการวิธีนะครับ เนี่ยครับ เกิดใหม่เลยครับ โอเคนะ เราก็ได้ทำการซื้อซีลมาใหม่นะครับเนี่ยตัวนี้ อาการ นี่ซีลนี่หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับพี่น้องนะตามร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับ ทั่วไปนะครับ นี่คือมอเตอร์ตัวใหม่นะครับ เขาก็ได้ทำการประกอบเข้าไปแล้วแต่ว่า มีอาการ อยู่อาการนึงครับอันนี้ขอออกตัวก่อนนะครับว่า ถ้าสร้างผู้ที่เก่งแล้วแต่ว่า คนที่ว่าบ่เคยต่อเขาก็อยากบอกไว้นะครับอาการมีว่าครับ ตัวใหม่นี่อยากให้พ่อแม่พี่น้องนี่สังเกตเบิ่ง วงจรนะครับวงจรให้ดีครับเพราะว่าสีสายไฟ สีตรงกันเป๊ะเลย แต่ใส่เข้าไปแล้วบ่หมุนครับ บ่หมุนเกิดจากนั้นครับเพราะว่า ตามปกตินะครับ อันนี้จะเป็นสายสตาร์ท ซึ่งเขากับตัวแคปลันครับปกติเนี่ยตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นนิวตันครับมีลายแต่ว่า ตัวใหม่สำหรับผู้ที่เบิ่งวงจร บ่เป็นหรือว่า เพิ่งเฮ็ดใหม่นะครับกะ เบิ่งกลับมาเบิ่งที่คลิปนี้ก็ได้ครับถ้าบ่แน่ใจก็เนี่ยมันจะมีเขียนไว้ครับเนี่ยไฟเข้าแดงครับอันนี้แดง แล้วก็ เส้นออกจะเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ เส้นนี้สีขาวเป็นไฟแต่ว่าบ่แม่นครับพี่น้อง ให้เฮาสลับสายครับโดยยึดจาก เครื่องซักผ้าข้างในนะครับ ต่อไม่เลยเอาสายแดงเลยครับต่อยังไง ของไม้สีขาวนี่บ่เป็นไฟลายเลยครับอันนี้เป็นนิวตันครับให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดีแล้วก็ จากสีน้ำเงินเคยเป็นนิวตันให้ต่อเขาลายครับส่วนสีแดงเนี่ย ให้ต่อเขากับ แคปปกติครับพี่น้องเนี่ย นี่ตามนี้ก็จะมีสีนะครับเนี่ยสังเกตเบื้องนี้ครับ นะครับนะครับเพื่อว่าคลิปนี้เป็นความรู้ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะสำหรับผู้ที่ อาจจะเคยพอแล้วครับขอเอาตัวครับเอาไว้เป็นความรู้สำหรับเพื่อนช่างนะครับเนาะ ครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่พอโอกาสถูกฟังว่า มอเตอร์ปั่นหมาดนะครับของ เครื่องซักผ้าsumsungนะครับของใหม่นะครับ กับอาการที่บอกแล้วก็ตามคลิปที่แล้วนะครับคือ อาการที่ว่า เขาต่อตามสายนะครับที่เขาซื้อมอเตอร์ใหม่จากที่ว่ามันเป็นสนิมเราช็อตใหม่นะครับ เนี่ย ต่อตามสายเนาะเนี่ย แล้วอาการที่มันบ่ติดนะครับผมก็ได้ทำการแก้ไข แล้วก็เบิ่ง ถ้าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดมีความรู้เรื่องวงจร ก็ให้เบิ่งตามนี้นะครับมันก็สิฮู้ว่าไฟเข้าไฟออก ตัวไหนนะครับผมก็ได้ทำการต่อเรียบร้อยนะครับพี่น้องเนาะเนี่ย สีน้ำเงินนี่จะเป็นไฟนะครับ ส่วนสีขาวนี่จากไฟก็ต่อเป็นนิวตันนะครับแล้วก็นี่ ก็เขาแคปสตาร์ทนะครับตรงขวดเด้นะครับมาครับ ผมจะพาทดสอบนะครับว่ามันเฮ็ดงานได้บ่ ตรงนี้นะ แบบนี้ครับเสียบปลั๊ก นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดไอ้นาฬิกานะครับเนาะ โอเค ทีนะครับเฮ็ดงานปกติครับ ฝากไว้ถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับก่อนใส่เราก็ควรที่เบิ่งวงจรไฟให้ดีนะครับเพราะว่าเราซื้อมาแล้วของค่อนข้างจะ เป็นเงินบ่หลายกันน่าจะประมาณ800-900 1,000นี่นะครับ ฝากไว้เป็นเกร็ดเล็กน้อยนะครับ ให้เบิ่งวงจรดีครับพี่น้องครับครับสวัสดีครับ